คุยตรงเอาเราคุยตรงๆลูกผู้ชาย
อืมขอแบบไหน เอาขอแบบ
ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งยาเสพติดแล้วก็ไม่โกหกทุกอย่างนะครับ
เพราะแต่ละครั้งแต่ละที่ผ่านมามันมีแต่การโกหกพูดแต่ละคำอ่ะ
ใช่ครับก็คือผมอะพยายามไล่แล้วมันก็ไม่ไปสักทีครับ
มันไม่ใช่หรอกบอกบอกเขาสิ
พ่อจัดการให้ผมได้ไหมครับ เมื่อคืนผมก็บอกยังมาอีกครับ
ก็นั่นน่ะก็บอกมันมันถ้ามันจริงจังกับเขาทำทำไมหรอ
เมื่อคืนผมไล่ไปแล้วครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขออนุญาตถามอย่างนี้ครับผู้ชายเลยหลวงพ่อเสพไหมตรงๆเลย
กินครับ
เสพกินกินกินที่น้ำหรือกิน
ใส่กาแฟครับ
เอาเป็นยาเป็นยาที่ยาบ้านี่นะยาบ้านะล่าสุดวันไหนเวลาไหน
ผมไม่ได้ตั้งใจ ใช่ครับ สี่วันอ่าอาทิตย์ที่แล้วครับ
เอาตรงๆนะเมื่อวานหลวงพ่อยังบอกว่ายังมั่วกันอยู่เมื่อวาน
เมื่อวานผมยอมรับผมไล่เขากลับ ผมไม่ได้เสพเลยสาบานให้ตายได้เลยผีผมก็ได้
อ่าแต่แต่ว่ายอมรับว่า
เมื่อวานผมเข้ามาผมไล่แล้วตอนสี่ทุ่มนะต้องไปไปที่อื่น ไปนอนที่อื่นแล้วเมื่อคืนขอผมนอนแล้วผมไม่ให้นอน
อ่า แต่ว่ายอมยอมรับว่ากินอยู่ใช่ไหมกินกินกินยาอยู่ใช่ไหมยาบ้าอยู่
คนที่มาขอนอนชื่ออะไรครับ
อะไรครับ
คนที่มาขอนอนตอนนั้นจะเอายามาให้เอง
เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง
ชื่ออะไรคนที่มาขอนอน
ชื่อหลัง
ชื่ออะไรนะ
หลัง
หลัง
เอาอย่างนี้หลวง
บ้านไหนครับ
ในหมู่บ้านเลยครับ
เอาอย่างนี้หลวงพ่อ
ชื่อหลัง
หลวงพ่ออย่างนี้ให้ความร่วมมือ
ครับ
แล้วผมจะไปตามไปเอาคนที่ไปเอาคนที่เอายามาเนี่ย
ชื่ออะไรนะชื่อหลัง หลัง
ผมจะจัดการพวกนี้
ครับ
ในส่วนของพระมีบ่มีกับบ่เป็นหยังนะครับเนาะเพิ่นเพิ่นว่า เอ่อมีมีพระพระพระสงฆ์ที่อยู่ในวัดมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับเนาะกับอุบัติเหตุที่นี่ก็เลยขออนุญาตนะครับเอ่อตรวจเพื่อเพื่อเป็นความเป็นธรรมทั้งทั้งสามองค์โดยโดยผมใส่บัตรปปสนะครับปปสกับขออนุญาตตรวจปัสสาวะพระทั้ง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 สามรูปครับอยู่ครับครับอ่า อ่าส่วนส่วนส่วนเจอบ่เจอจังไรก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึงเนาะครับเนาะเพราะว่าเราเราก็ลงมาตรวจตามตามขอร้องเรียนของศูนย์ดำรงธรรมนำครับครับนิมนต์นิมนต์ไปศาลาพระพระที่เราตรวจอยู่ตอนนี้ฮะอันหลวงพ่อพอมาพบเราเห็นว่าเสพยามันบ่
แต่มันหลุด
หลักฐานอุปกรณ์การเสพมันบ่อุปกรณ์การเสพ วันนี้อยู่ในกุฏิ
เราไปตอนไปละ
อยู่ในถังขยะแต่มีคนมาบวชตรงนั้น
ไม่ได้
อืมแต่มีอุปกรณ์มีอะไรมีอุปกรณ์การเสพอยู่อยู่ในกุฏิอยู่บริเวณข้างกุฏิ
บ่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 ทางขยะ
อยู่ในถังขยะซึ่งซึ่งได้กินอย่างนั้นมั้ย
บ่ดอกก็เลยเอิ้นผู้ซอยเพิ่นมาเบิ่ง
อืมอืม
มามามาเบิ่งมาเบิ่งดูมาถามมันดูว่า
มีซอยกันให้เลย
แล้วก็ถามถามว่าเสียไปบอกว่าบ่เสียว่าบ่เสีย
อืมอืม
แต่ทีนี้ผมก็เลยถามว่ากล้าตรวจปัสสาวะบ่กล้าตรวจนะว่าบ่บ่บ่กล้า
ครับ
เดี๋ยวเป็นลักษณะแบบนั้นก็เลยบางที
ครับโอเคครับ